สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอบเค้กช็อคโกแลตด้วยหม้ออบลมร้อนกันนะคะ พร้อมแล้ว พี่ส้มจะสาธิตให้ดูค่ะ สำหรับอุณหภูมิวันนี้นะคะ พี่ส้มตั้งไว้ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ องศาเท่านั้นนะคะ พี่ส้มอบขนาดครึ่งปอนด์นะคะ จะใส่ได้สามก้อนพอดีนะคะ ผ่านไปเจ็ดนาทีนะคะ ครบเวลานะคะ สิบแปด นาทีนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูหน้าขนมกันค่ะ สังเกตได้นะคะ ขนมเขาจะมีรอยแตกเห็นไหมคะ อันนี้ไม่ต้องตกใจไม่ต้องซีเรียสนะคะ เพราะว่าเตาเขาอะค่ะ เอ่อ มีไฟบนอย่างเดียวนะคะ แล้วก็ข้างบนนะคะ เหมือนจะมีเหมือนพัดลมอะค่ะ จะทำให้หน้าขนมอะค่ะ ข้างบนเขาจะร้อนเกินนะคะ หน้าเขาแข็งก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ ให้เขาคลายเย็นเดี๋ยวเขาก็จะนิ่มเองนะคะ อันนี้ขนมอะค่ะ สุกแล้วนะ จิ้มดูไม่มีอะไรติดนะคะ ไม่มีเศษเค้กติด อันนี้เป็นใช้ได้แล้วนะคะ สิบแปด นาที เดี๋ยวเราจะนำขนมเขาออกจากเตาเลยนะคะ จับดูนะคะ หน้าขนมก็ไม่ได้แข็งมากนะคะ อันนี้จับได้เลยนะคะ นิ่มนะคะ เราจะคว่ำขนมพักบนตะแกรงนะคะ พักขนมบนตะแกรง แล้วก็ดึงพิมพ์ออกเลยนะคะ มาดูก้นขนมกันค่ะ เดี๋ยวส้มให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ นิ่มมากเลยนะคะ ใช้หม้ออบลมร้อนนะอันเนี้ย อย่าลืมนะคะ ไฟ หนึ่งร้อยสามสิบ องศานะคะ พี่ส้มอบขนาดไซส์ครึ่งปอนด์นะ สิบแปด นาทีค่ะ เค้กค่ะ ใส่แค่ครึ่งพิมพ์พอนะคะ ครึ่งพิมพ์ของพิมพ์เค้กนะคะ นี่ค่ะ อบ เห็นไหมคะ นิ่มมากเลย เค้กเย็นแล้วค่ะ เราเอาไปแต่งหน้าได้ตามใจชอบนะคะ เราจะเอาไปทำเค้กวันเกิด จะทำช็อคหน้านิ่มนะคะ จะทำเค้กปีใหม่ได้หมดนะคะ อันนี้ เราจะมาหงายเค้กนะคะ เพื่อพักให้เขาเย็นนะคะ พักเค้กให้เย็นเสร็จแล้วค่ะ นำไปแต่งหน้าได้เลยค่ะ การแต่งหน้าพี่ส้มจะใช้ก้นเขานะคะ คือตรงนี้นะคะ แต่ง พี่ส้มไม่ได้ใช้หน้านะคะ หน้าใครแตก หน้าใครปูดไม่สวยง่ายๆค่ะ สไลด์ทิ้งเลยนะคะ สไลด์แล้วก็เก็บเศษเค้กเอาไว้ไปทำช็อกบอลก็ได้นะ เนี่ยค่ะ นิ่มมากๆนะคะ ตรงนี้ confirm ถ้าเรารู้ใจเตาอะค่ะ เรื่องอบขนมก็จะง่ายนิดเดียวนะคะ น้องๆลองไปทำดูนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กัน รบกวนฝากกดติดตาม กด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน สำหรับรับชมในเมนูถัดไปพี่ส้มด้วยนะคะ รอบนี้สวัสดีค่ะ